ไหวเนี่ยในการผสมสีจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าต่างฝ่ายต่างสงวนท่าทีนะครับแต่แน่นอนฮะเรื่องของการอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยทุกพรรคอยากเป็นอันนี้เป็นไปโดยธรรมชาติอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนจะต้องจับตามองว่าเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยสิ่งที่จะดำเนินเป็นนโยบายต่อไปเนี่ยจากพรรคต่างๆเนี่ยมารวมกันนะคือแต่ละพรรคเนี่ยก็หาเสียงกันไว้เรื่องของนโยบายต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เสนอรายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดำเนินรายการโดยชาลิสาชมภูราช รายการพบกับท่านทุกวันอังคารเวลา 8:30 น.ถึง 9 น.นะคะ ทางสวท.อุดรธานี FM 93.75 MHz ทั้งวิทยุกระจายเสียงและ Facebook Fanpage ค่ะ รายการอำนวยการผลิตโดยนายกิตติพงษ์ถวายชัย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดอุดรธานีค่ะ เริ่มต้นที่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ทรงทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีกินไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในโครงการต่างๆมิได้เป็นเพียงตัวเงินที่นำมาแจก คนนั้นได้ไปเท่านี้ คนนี้ได้ไปเท่านั้น เพราะว่าเงินใช้เมื่อไหร่ก็หมดค่ะ แต่สิ่งที่พระองค์มอบให้ไว้กับชาวไทยเป็นสิ่งถาวร และอยู่คู่บ้านคู่แผ่นดินไทยนะคะทรงมอบสิ่งที่เป็นประโยชน์เชิดหน้าชูตาประเทศชาติ พระองค์ทรงก่อตั้งงานศิลปาชีพขึ้นมาเป็นมรดกของชาติ งานเหล่านี้มิได้ทำเพียงวันสองวันแล้วเสร็จ หากแต่ทรงดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนับ10 ปี พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งสิ้น จนบัดนี้มรดกของชาติที่เกือบจะสูญหายไปได้รับการฟื้นฟูและสืบสานไว้แล้วค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะมองเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านี้ และมองดูพระองค์ว่าทรงทำงานอย่างไร พูดภาษาง่ายๆก็คือ พระองค์ทรงทำงานด้วยหัวใจ ทรงทุ่มเททั้งหัวใจให้กับประชาชนชาวไทยด้วยความรัก ทรงนึกถึงประชาชนของพระองค์อยู่เสมอ ทรงทำเพื่อแผ่นดินเพื่อคนไทย และไม่มีวันใดเลยค่ะที่พระองค์จะทรงหยุดปฏิบัติพระราชกรณียกิจตลอดพระชนชีพนะคะ สมเด็จพระชนนีผู้ประเสริฐ พระราชจริยวัตรในการอบรมพระราชโอรสธิดาเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ค่ะ พระราชจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติต่อพระราชโอรสธิดานั้น ขอกล่าวถึงในช่วงเวลาที่พระราชโอรสและพระราชธิดายังทรงพระเยาว์ค่ะ โดยทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในฐานะสมเด็จพระชนนีได้อย่างดียิ่ง อันหมายถึงการทรงเป็นพระชนนีอันประเสริฐของพระราชโอรสธิดาทั้งสี่ในพระองค์ แม้จะทรงมีพระราชกรณียกิจที่ต้องปฏิบัติหลายด้าน แต่ก็ทรงพยายามอยู่ใกล้ชิดพระราชโอรสและพระราชธิดาให้มากที่สุด โปรดที่จะอบรมพระราชโอรสธิดาด้วยพระองค์เองตามแบบไทยโบราณ เมื่อเวลาเย็นและทรงว่างจากพระราชภารกิจแล้ว จะเสด็จพระราชดำเนินประทับร่วมโต๊ะเสวยกับพระราชโอรสธิดา พร้อมด้วยหนังสือหนึ่งเล่ม จากนั้นจะทรงเล่านิทานทั้งของไทยและต่างประเทศ หรือรับสั่งเล่าเรื่องสนุกสนุกที่ทรงประสบมาในแต่ละวัน บางคราวอาจรับสั่งเล่าถึงธรรมะ หรือประวัติของบุคคลสำคัญของโลก ตลอดจนทรงแปลเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ต่างประเทศ พร้อมแทรกคติสอนใจ พระราชจริยวัตรดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้พระราชโอรสธิดาทรงมีความรู้และประสบการณ์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ นอกจากนี้ค่ะ ในระหว่างการเสวย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังทรงรับสั่งอบรมสั่งสอนพระมารยาทในการเสวยพระกรยาหารควบคู่กันไป ด้วยเหตุนี้ค่ะ การที่พระราชโอรสและพระราชธิดาได้ประทับร่วมโต๊ะเสวยกับสมเด็จพระชนนีผู้ประเสริฐพระองค์นี้ จึงมิใช่เป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อ หากแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และความอบอุ่น เมื่อเสวยเสร็จแล้วก่อนที่พระราชโอรสธิดาจะกราบบังคมทูลลาไปบรรทม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจุมพิตพระราชโอรสธิดาด้วยความรักใคร่ บางคราวยังเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ฟังพระราชโอรสธิดาทรงสวดมนต์ก่อนเข้าบรรทมอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่เครื่องเงินจากยอดดอยสู่การออกแบบแฟชั่นนะคะ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงทอดพระเนตรเห็นคุณค่าของงานฝีมือทำให้ประสบกนิกรสามารถยืนหยัดอยู่กับภูมิลำเนาและรากเหง้าของตนได้อย่างสง่างาม เมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรบนพื้นที่สูง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นคุณค่าของงานฝีมือและทรงมองเห็นว่างานช่างคือหัวใจของการสร้างอาชีพและศักดิ์ศรีจึงมีพระราชดำริในการส่งเสริมเครื่องเงินชาวเขาภายใต้โครงการศิลปาชีพ ซึ่งมิใช่เป็นเพียงการอนุรักษ์งานหัตถกรรมหากยังเป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนให้สามารถยืนหยัดอยู่กับภูมิลำเนาและรากเหง้าของตนได้อย่างสง่างาม เครื่องเงินของกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงอาทิ ม้ง เมี่ยน ลาหู ลีซู และอาขามิได้เกิดขึ้นเพื่อความงามเพียงอย่างเดียวหากยังสื่อถึงฝีมือและตัวตนของช่าง กระบวนการทำงานในทุกขั้นตอนค่ะ อาศัยแรงมือและประสบการณ์ชีวิต ตั้งแต่การตีการตอกไปจนถึงการสลักลวดลายด้วยมือเส้นสายของลวดลายหนักเบาไปตามจังหวะค้อนและสุนทรียะเฉพาะตน เครื่องเงินแต่ละชิ้นจึงไม่อาจทำซ้ำได้และเป็นผลงานที่บอกเล่าตัวตนของช่างผู้สร้างสรรค์อย่างแท้จริงค่ะ เรามาทบทวนเรื่องของชุดไทยพระราชนิยมนะคะสืบสานชุดไทยจากสายพระเนตรอันกว้างไกลด้วยชุดไทยพระราชนิยม มีทั้งหมด8แบบด้วยกัน ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบนะคะคือมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าถือกำเนิดจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปและอเมริกาเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับ15ประเทศเมื่อปีพุทธศักราช 2503 พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าสตรีไทยในขณะนั้นยังไม่มีเครื่องแต่งกายที่เป็นแบบแผนและแสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างชัดเจน จึงทรงมีพระราชสวนีให้ผู้เชี่ยวชาญค้นคว้าประวัติศาสตร์การแต่งกายไทยและทรงออกแบบฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆก่อนพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดพิมพ์เผยแพร่เป็นแบบมาตรฐานนะคะ จนกลายเป็นชุดไทยพระราชนิยมที่สตรีไทยทั่วประเทศนำไปประยุกต์ใช้กันอย่างแพร่หลาย สำหรับชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบนะคะ ประกอบไปด้วย ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยจักรพรรดิ และชุดไทยศิวาลัยค่ะ วันนี้ชุดไทยพระราชนิยมไม่เพียงเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความงดงาม อัตลักษณ์และความภาคภูมิใจของชาติไทย ที่ยังคงสืบสานคุณค่าและความงามมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้ามาสู่ช่วงท้ายของรายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชนิยมเรื่องการใช้ผ้าไทยและฉลองพระองค์แบบไทยตั้งแต่เป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ทรงเลือกฉลองพระองค์แบบไทยสีงาช้างรอบคอฉลองพระองค์ปักไหมทองพระภูษายกทองในงานพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และทรงพระภูษาทองและทรงสะพักในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในช่วงปีพุทธศักราช 2503 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ ทรงเตรียมฉลองพระองค์ทั้งชุดสากลและชุดไทย มีพระราชดำริใช้ผ้าไหมไทยผ้าไทยและผ้ายกในการสร้างสรรค์ฉลองพระองค์เพื่อแสดงถึงความเป็นไทยพร้อมทั้งได้เกิดพระราชดำริว่าประเทศไทยยังไม่มีชุดประจำชาติสำหรับสตรีอย่างเช่นชุดกิโมโนของชาวญี่ปุ่นชุดสารีของชาวอินเดียจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสนองพระโอษฐ์ช่างตัดเสื้อและผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ค้นคว้าเรื่องการแต่งกายของไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงสมัยรัตนโกสินทร์เพื่อทรงเลือกแบบมาเป็นฉลองพระองค์ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนทวีปยุโรปสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับยกย่องพระเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญการออกแบบเครื่องแต่งกายสตรีทั้งชาติฝรั่งเศสและอิตาลีว่าทรงเป็นสตรีที่แต่งกายได้ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปี นิตยสารชั้นนำของประเทศเยอรมนีเชิญพระฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดไทยไปเป็นปก ทำให้ชุดไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ปีพุทธศักราช 2507 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชวินิจฉัยเลือกแบบชุดไทย 8 ชุด และพระราชทานชื่อชุดไทยแต่ละชุด โดยได้แนวคิดจากชื่อพระตำหนักและพระที่นั่งต่างๆ ประกอบด้วยไทยเรือนต้น ไทยจิตรลดา ไทยอมรินทร์ ไทยบรมพิมาน ไทยจักรี ไทยดุสิต ไทยจักรพรรดิ และไทยศิวไล เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งได้พระราชทานให้สตรีไทยสวมใส่เป็นชุดประจำชาติ แสดงถึงวัฒนธรรมการแต่งกายอันเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างชัดเจน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมศิลปหัตถกรรมการทอผ้าไทย ซึ่งใช้ตัดเย็บชุดไทย ช่วยกระจายรายได้สู่ราษฎรทางหนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงใช้ฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆและงานพระราชพิธีเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมให้คนไทยนิยมการแต่งกายด้วยชุดไทย โดยพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประชาชนที่ตามเสด็จต่างนิยมใช้ชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆกันอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันสตรีไทยสวมใส่ชุดไทยพระราชนิยมเพื่อความสง่างามอย่างไทยในงานรัฐพิธี งานพิธีสำคัญ งานประเพณีไทย รวมถึงงานมงคลสมรส ส่วนชุดไทยของบุรุษได้พระราชทานแบบเสื้อตามแบบฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงใช้ในบางโอกาส และรู้จักกันต่อมาว่าชุดพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถณหอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดแสดงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมเพื่อเป็นต้นแบบชุดประจำชาติของสตรีไทยอันจะสร้างแรงบันดาลใจแก่นักออกแบบเสื้อผ้าและผู้สนใจ ได้คิดประดิษฐ์ชุดไทยประยุกต์ที่มีรูปแบบแตกต่างอย่างสวยงามตลอดจนเป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับผ้าไทยและประวัติศาสตร์การแต่งกายของคนไทย
ช่วงนี้มาติดตามกันต่อในส่วนของพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะช่วงนี้จะนำเสนอในหัวข้อบ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า นี่ก็เป็นพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้าของพระองค์ในการทรงงานด้านการอนุรักษ์ป่าซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญเพื่อสนับสนุนการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อให้ประสบกนิกรชาวไทยค่ะมีน้ำเพียงพอสำหรับการดำรงชีพและการทำการเกษตร พระองค์ทรงงานเพื่อผืนแผ่นดินไทยและประชาชนชาวไทยเพื่อรักษาป่าไม้และแหล่งต้นน้ำลำธารให้คงความอุดมสมบูรณ์ด้วยมีพระราชประสงค์ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลและก่อให้เกิดความเจริญงอกงามแก่กันและกันโดยเฉพาะผู้คนและชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบพื้นที่ป่าไม้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ถือกำเนิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆล้วนแสดงให้เห็นถึงความใส่พระราชหฤทัยด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และความห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งค่ะ ตัวอย่างเช่นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกที่บ้านห้วยไม้หกอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 นะคะ ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวมีความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าและความมั่นคงของชีวิตชาวบ้านตามพระราชปณิธานของพระองค์คือคนอยู่กับป่าได้โดยไม่ทำลายป่าค่ะ มาต่อกันที่โครงการฟาร์มตัวอย่างนะคะถือเป็นอีกชื่อโครงการหนึ่งที่อยู่ในการจดจำของประชาชนชาวไทยมาอย่างยาวนานสำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ โดยที่มาของการจัดตั้งโครงการนี้เริ่มขึ้นเมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือ ทรงพบเห็นปัญหาความยากลำบากของราษฎรซึ่งขาดความรู้ในการประกอบอาชีพ ขาดแหล่งอาหารเพื่อการดำรงชีวิต สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีความห่วงใย และมีพระราชประสงค์ช่วยราษฎรให้หลุดพ้นจากความยากลำบาก โดยเฉพาะชาวเขานะคะ จึงมีพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือชาวเขาให้มีอาชีพที่มีรายได้เพิ่มขึ้น จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งฟาร์มตัวอย่างขึ้น สำหรับฝึกอาชีพด้านการเกษตร เพื่อให้ชาวบ้านสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โครงการฟาร์มตัวอย่างจัดตั้งขึ้นแห่งแรกที่บ้านขุนแตะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริได้สร้างคุณูปการหลายประการค่ะ อาทิเป็นแหล่งจ้างแรงงานและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ ทำให้ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคง ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์พื้นเมือง พร้อมกันนี้ยังเป็นการช่วยรักษาทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า ต้นน้ำ ลำธารนะคะ ปัจจุบันฟาร์มตัวอย่างค่ะ โครงการนี้ได้รับการขยายผลไปในหลายจังหวัดกว่า 56 แห่งทั่วประเทศไทยนะคะ อาทิ บ้านแม่ตุงติง อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านแม่ต่ำ อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง บ้านหนองหมากเท่า อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร บ้านโคกปาคาบือซา อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส และบ้านทุ่งคลองชีพ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง เป็นต้นค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญผู้สนใจเสนอชื่อบุคคล หน่วยงานและโครงการ เข้ารับรางวัลค่าของแผ่นดิน เพื่อประกาศเกียรติคุณ ยกย่องเชิดชูเกียรติ และเป็นขวัญกำลังใจในการทำความดีที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนสังคมและประเทศชาติ ในชื่อรางวัล รางวัลค่าของแผ่นดิน ต้นแบบการสร้างสรรค์ทำความดี ผู้สนใจเสนอชื่อหรือโครงการได้ตั้งแต่บัดนี้ ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 ท่านสามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี www.opm.go.th หรือ Facebook Fanpage สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ หรือสอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข 022834712 หรือหมายเลข 022834715 ค่ะ ท่านผู้ฟังเบื่อไหมคะ กับการเป็นคนมีของแต่ไม่มีที่ลง มีไฟอยากเก็บไว้คนเดียวค่ะ โอกาสทองมาถึงแล้วกับโครงการประกวดหนังสั้นพราวไทย Short Film Contest งานนี้ไม่ใช่แค่แข่ง แต่คือการโชว์ตัวตนและมุมมองความเป็นไทยในสไตล์ของคุณ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 580,000 บาทนะคะ รับโล่รางวัลสุดเท่ไว้ประดับโปรไฟล์พร้อมโอกาสก้าวสู่เวทีระดับโลกได้เลยนะรวมแก๊งมาลุยใครมีไอเดียสุดเจ๋งอย่ารอช้าค่ะฟอร์มทีมแล้วก็ไปปล่อยของกันให้เต็มที่ โดยหมดเขตรับสมัคร 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ ต้องศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถึงระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรีหรือเทียบเท่านะคะมีอายุระหว่าง 15-25 ปีบริบูรณ์ในวันส่งผลงานเข้าประกวด ก็รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 ส่งผลงานได้ไม่เกิน 24 นาฬิกานะคะ สำหรับ รางวัลของการประกวดภาพยนตร์สั้นพราวไทยค่ะอย่างที่บอกไปในช่วงแรกว่ามีเงินรางวัลรวม 580,000 บาทนะคะ คณะกรรมการ จะพิจารณาคัดเลือกผลงานที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จำนวน 15 คณะได้รับเงินรางวัลคณะละ 20,000 บาทรวมมูลค่า 300,000 บาทพร้อมใบประกาศนียบัตรสำหรับคณะที่ชนะการประกวดภาพยนตร์สั้นพราวไทยจะได้รับรางวัลและ ที่เป็นเงินนะคะแล้วก็โล่รางวัลมูลค่า 280,000 บาทประกอบไปด้วย ถ้าหากท่านได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 100,000 บาทพร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตร ถ้าท่านได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 70,000 บาทพร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตร ถ้าท่านได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 50,000 บาทพร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตรและมีรางวัลชมเชยให้2รางวัลนะคะทุนการศึกษารางวัลละ 30,000 บาทพร้อมรับโล่รางวัลและเกียรติบัตรค่ะ ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็สมัครได้ทาง Facebook Fanpage พราวไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ PROUDTHAI ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะท่านสามารถติดตามรับฟังรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทุกวันอังคารเวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสวท.อุดรธานี FM 93.75 MHz ทางวิทยุกระจายเสียงและ Facebook Fanpage วันนี้ค่ะดิฉันกระต่ายชาลิสาชมภูราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันอังคารหน้า สวัสดีค่ะสวท.อุดรธานี FM 93.75 MHz คลื่นแห่งความสดใสเต็มที่เต็มใจรับใช้สังคม
พระเป็นเช่นแม่แผ่บารมีสมเด็จพระราชินีเป็นแม่สีของเราชาวไทย งามชวีงามเนตรงามพระเกศงามพระไทย จนชื่อระบือไปไกล สมเป็นแม่ไทยแห่งแดนสยาม พระคุณของแม่ปกแผ่ไพศาลพระสงฆ์นิกรน้อมกรานชาวอีสานซาบซึ้งทุกยามศิลปาชีพผ้าไหมและป่ารักน้ำสมเป็นองค์อุปถัมภ์เสด็จเยี่ยมยามด้วยน้ำพระทัย ขุนเขาป่าลุ่มดอนแสนกันดารทรงมุ่งมั่นเสด็จชายแดนแสนไกล ปวงประชาร่มเย็นทุกเข็นของคนป่วยไข้ ทรงได้สนพระทัยปราบปลื้มใจทุกหัวระแหง พระเป็นแม่มิ่งปวงประชาชี สมเด็จพระราชินีให้สุขีอยู่ดีมีแห่งความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีคำแพง ทรงเป็นดังประทีปแสงอยู่ดีมีแห่งทรงพระ เจริญ ขุนเขาป่าลุ่ ดอนแสนกันดารทรงมุ่งมั่นเสด็จชายแดนแสนไกล ปวงประชาร่มเย็นทุกเข็นของคนป่วยไข้ ทรงได้สนพระทัยปราบปลื้มใจทุกหัวระแหง พระเป็นแม่มิ่งปวงประชาชี สมเด็จพระราชินี ให้สุขีอยู่ดีมีแห่งความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีคำแพง ทรงเป็นดังประทีปแสงอยู่ดีมีแห่งทรงพระ เจริญ
พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
ยอมรับความแตก